สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอวิธีการแกะ เครื่องของพวก vivo นะครับ ตัวนี้เป็น vivo V9 แต่ก็ลักษณะมันคล้ายกันหมดนะครับ ทั่วตระกูล vivo จะแกะจากด้านหลังนะครับ ลักษณะแกะจากด้านหลังก็จะเป็นมีร่องให้นะครับ อย่างนี้
รอเลยนะรอ
อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ แต่อย่างเงี้ยจะมีร่องให้ แต่รุ่นนี้มี สกรูด้านล่างนะครับ ก็เครื่องมือก็มีแค่นี้ ตัวนี้หกเหลี่ยมนะครับอย่างเงี้ย ก็ ตัวจิ้มซิม อาจจะมีแหนบด้วยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ
โอ้โหไอ้ปาบินก็แบบไฟช็อตไอ้เหี้ย เด้งเลย ไม่ใช่ดาบดาบ
เอาซิมออกนะครับ
บอกเลย แม่งสเต็ปอยู่ข้างอะไรอยู่ข้างหน้า
ก็เริ่มใส่จากด้านนี้นะครับ ด้านจะเป็นรูซิม แต่ผมมีเล็บนะครับ ถ้าไม่มีเล็บก็ใช้ พวกเหล็กก็ได้ครับ เหล็กบางๆอย่างนี้ ตอนแกะก็ต้องระวังหน่อยนะครับ มันจะมีแพรอยู่ด้านในหนึ่งตัว
อ๋อลืมไป
มีแพรอยู่อย่างนี้นะครับ ผมแกะให้ดูเนี่ยแพรลักษณะนี้ครับ นี่ถ้าขาดจะสแกนนิ้วไม่ได้นะครับพวกนี้ ผมสแกนนะครับ
ไอ้เหี้ยมันโดนตายเลย กูก็มาต่อยเพื่อนเกือบตายเลย ตาย เออ ฉันต้องการเลือดที่แดกเลย
เป็นคลิปมันนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ แกะพวกนี้ แกะเครื่องตระกูลนี้ไม่ยากครับ บางรุ่นนะครับ แต่บางรุ่นก็ มีฝาหลังเป็น ติดกาวครับ แต่รุ่นพวก V9 พวก 11 12 Y11 12 10 15 17อะไรพวกนี้แกะลักษณะนี้นะครับ แกะเครื่องในลักษณะนี้ทั้งนั้นนะ อันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนจอนะครับผมก็ มาทำวิดีโอให้ดูนะครับในการแกะนะครับ อาจจะไม่ได้ทำการ เปลี่ยนจอให้ดูนะครับเพราะว่ามันใช้เวลานาน นี่ผมให้ดูวิธีแกะนะครับ ส่วนทางเอ็นก็รับเปลี่ยนจอเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็ต้องส่งเครื่องมานะครับถ้าสมมติว่าจะทำ ลักษณะนี้ครับ
ขอพักนะเพราะว่าเราบอกแล้วถ้า
แล้วก็ ตัวนี้เป็นแพรสวิตช์ตัวนี้แบตเตอรี่ตัวนี้แพรจอนะครับ ก็อย่างนี้
เราหัว <laughs> ด่าเพื่อนเลยพวกไป
ตัวแบต
เนี่ย
อย่างนี้ครับ แบตเตอรี่ ตัวนี้แพรจอนะครับ
แต่เองไม่น่าเสียมาแล้วขอเลยผมก็
นี่ผมแกะแบบนี้คือแกะเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีอะไรมากอย่างเงี้ย คือนี่ก็บอร์ดชิ้นบนส่วนนี้ก็เป็นซับชาร์จนะครับเป็นชุดล่างเสียบสาย ลายชาร์จเปลี่ยนไมค์ต่างๆนะครับชุดนี้นะครับ ผมจะ แกะตัวนี้ให้ดูนะครับ ผมจะแซะจะแทงไว้ด้านนี้นะครับ ก็ตัวนี้กาวมันจะแกะง่ายครับ เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ารุ่นนี้เราต้องเก็บ รายละเอียดให้ดีนะครับ รายละเอียดอย่างเช่น พวกกระเบื้อง เห็นไหมครับ พวกกระเบื้องต่างๆ เป็นเศษกระเบื้องนะครับเศษกระจก ถ้าเราเก็บไม่ เรียบร้อยหรือเก็บไม่สะอาด ตอนเวลาวางจอไปจะทำให้ เกิดการเสียดสีแล้วจอใหม่แตกได้นะครับ นี่ผมก็ มา ทำให้ดูเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ